ก็มีความหมายสำหรับเด็กเป็นอย่างมากเลยนะฮะก็ขอขอบพระคุณไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะสวัสดี นะครับมีมาไปหลายโรงเรียนแล้ว ท่านที่มาทาน
เก่งมากเก่งมากโอ้โหสวยจังเลย
ขอบัตรด้วยนะขอบัตรหนึ่งลูกนะ มอบไป นะคนที่มาทาน ก๋วยเตี๋ยวคนที่มาดื่มกาแฟ
พร้อมนะครับหนึ่งสอง
ครับเรียนครับคุณบ้านเมือง
เดี๋ยวนะ สวยงามสวยงาม
มิชลิน มิชลินไม่ใช่อยู่ๆได้ง่ายนะแต่จะได้
โอเคครับ โครงการธนาคารแห่งกำลังใจ วัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงนะครับก็มอบทั้งจักรยานนี้ก็คือเป็นจักรยานของ พี่ใหญ่ของเราก็คือกุมารสมบัติคนที่มาแก้บนมาขอพรจากกุมารสมบัติแล้วเกิดประสบความสำเร็จนั้นเขาก็นำเอาจักรยานเหล่านี้มาถวายมอบให้ ก็เลยถือโอกาสนำไปมอบให้แก่น้องๆนักเรียนในการเป็นของขวัญในวันเด็กแห่งชาติสืบต่อไปโรงเรียนบ้านหนองนกกระเรียนนะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี นะครับวันนี้ก็มีคณะผู้แทนได้มารับมอบ ในการที่จะนำของขวัญนี้ไปมอบให้แก่น้องๆเยาวชนของเราก็ขอมอบของขวัญให้แก่น้องๆนักเรียนทุกคนที่อยู่โรงเรียนบ้าน ต้นสำโรงนะครับเป็นของขวัญเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติในปีพุทธศักราช 2569 นี้ขอให้น้องๆทุกคน มีความสุขมีสติปัญญามีความเฉลียวฉลาดในการที่จะรับการศึกษาจากโรงเรียนบ้านต้นสำโรงสืบต่อไปนะครับขอเจริญพร
ก็ขอขอบพระคุณพระครูปลัดสิทธิวัฒน์หลวงพ่อน้ำฝนนะคะ เจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมค่ะ ที่ได้เมตตาโรงเรียนวัดไผ่ล้อมภูมิประชาอุปถัมภ์แล้วก็โรงเรียนต่างๆ ทั้งจังหวัดนครปฐมและจังหวัดราชบุรีเมืองกาญจนบุรีค่ะ ที่ท่านได้แบ่งปันส่งมอบความสุขให้กับลูกๆนักเรียน เนื่องในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี พ.ศ. 2569 ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มารับของนะคะจากพระครูปลัดสิทธิวัฒน์นะคะหลวงพ่อน้ำฝนนะคะเพื่อไปใช้ในการจัดกิจกรรมวันเด็กค่ะเพื่อสานฝันให้น้องๆนะคะในวัยเรียนนะคะได้มีพัฒนาการทั้ง4ด้านนะคะครบตามวัยค่ะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะหลวงพ่อน้ำฝนนะคะเป็นอย่างสูงเลยนะคะเด็กๆก็ ดีใจกันทุกคนเลยค่ะแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ด้วยค่ะอย่างเช่นจักรยานอย่างเงี้ยนะคะเด็กๆก็ได้ปั่นมาโรงเรียนทุกวันเลย